นี่ดูวันโกชุบ ตาไปตาย ลงไหมลงไหม ไม่แอน
หายากนะ
ตาย
เอาเรื่องช้า 5-0
โอ้โหจบศูนย์เลยเทพกู
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ป๊าป๊าก็จะพาน้องโปรแกรมนะครับ ไปแข่งเบย์เบลดนะครับ โดยน้องโปรแกรมก็ได้เบย์เบลดมาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ แล้วป๊าป๊าก็ได้เบย์เบลด ที่ลงตัวที่จะพาน้องโปรแกรมไปแข่งนะครับ ก็คือ ไทแรโนบีดนะครับ 760P นะครับ วิสาดลอส 960B นะครับ หรือบอลนั่นเองนะครับ แล้วก็ ดาโกนตัวนี้นะครับ ดาโกน 160E นะครับ ตัวนี้หมุนนานนะครับไปดูดหมุนวิสัทลอสนะครับ ตัวค่าวิสัทลอสนั่นเองนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ไปชุดแรกข้างครับ
ข้างนี้ก็ดีอยู่แล้ว สับเพื่อ
โชเบรกครับ นะครับ reset 3 2 1 go
ชุดสูงไปโปรแกรมอะ
รอบนี้โปรแกรมได้คะแนนจากการ spin finish นะครับ คือเมื่อเบสของฝ่ายตรงข้ามหยุดหมุนนะครับ เราจะได้ 1 คะแนนนั่นเอง
ตามๆหน่อยแกม
ส่วนรอบนี้นะครับน้องโปรแกรมทำ Extreme Finish ได้นะครับก็คือทำให้คู่ต่อสู้กระเด็นออกนอกสนามนะครับ
ชนะแล้ว 4แต้ม
แล้วก็ทำให้ได้ 3 คะแนนนะครับ จบไปที่ 4 คะแนนชนะไปนะครับ รอบนี้
ครับผม น้อง ตั้งใจ โอเคครับ นะครับ reset 3 2 1 go.
ส่วนรอบนี้ในเกมแรกนะครับ น้องโปรแกรมก็โดน Over Finish นะครับ Over Finish ก็คือการที่ตัวของเรากระเด็นไปในช่อง Over Zone นะครับทำให้เราเสีย 2 แต้มนั่นเองครับ
หนึ่งสองแต้ม
สองแต้มสองแต้ม
แบบนี้เรียกว่า Burst Finish นะครับ ก็คือทำให้ชิ้นส่วนของคู่ต่อสู้นะครับ แตกออกจากกันนะครับเขาเรียก Burst Finish นะครับ เราก็จะได้ 2 คะแนนนั่นเองครับ
พร้อมนะครับ Ready set 3 2 1 go shoot
แบบนี้ก็ได้ Extreme Finish ไปนะครับ รับไป 3 แต้มน้องโปรแกรมชนะไปด้วยสกอร์ 5-3 นะครับ
อันนี้ถ่ายให้กำลังใจเพื่อนหรือถ่าย ซ้ำเอาไว้ซ้ำเติมเอาไว้ซ้ำเติมพี่
โทบีโทบี ครับ 3 2 1 go shoot
ทำไมตีเบาจังทำไมชุดเบาจัง ร้อย
รอบนี้นะครับ เจอผู้ใหญ่บ้านนะครับ รอบนี้น้องโปรแกรมก็ได้ Burst Finish ไปนะครับ ร่างของศัตรูได้แตกออกจากกันนะครับผม มาดูผลงานเจ้าวิสวาทลอสของโปรแกรมนะครับ ตัวนี้จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ โปรแกรมก็ชุดได้ตามแผนนะครับ ก็คือล้อ Extreme Line นะครับ แล้วก็เข้ามากระแทกกระเด็นลงไปนะครับ ได้ Extreme Finish นะครับ 3 แต้ม
5-0
โอ้โหจบศูนย์เลยพี่กู
ไม่ เปลี่ยนระบบแล้ว 3 2 1 go shoot
สลบแล้วเนี่ย
เฮ้ย กลับมา
แต่ว่าไอ้พวกก็ดูว่าตีตี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวตกเฮ้ยเฮ้ย
ตกนะหัวตกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หัวตกนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย หัวตกไป
กับผู้ใหญ่อีกแล้วนะครับ รอบนี้น้องโปรแกรมก็ได้ Spin Finish ไปนะครับ ตัวของน้องโปรแกรมหยุดหมุนที่หลังนะครับ ได้ไป 1 คะแนนครับ
3 2 1 go shoot
ถอยถอยไปถึงแล้ว
ส่วนรอบที่ 2 นะครับ น้องโปรแกรมก็โดนนะครับ Over Finish เพราะตัวเจ้าวิสาทลอสกระเด็นเข้าไปในโซน Over Finish นะครับทำให้เสีย 2 แต้มนะครับลุ้นระทึกมากนะครับแมตช์นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆลูก นิ่ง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 ไว้นิ่งไว้ เบาไว้เบาๆเออเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยจะกินโยเอาเอียงแล้ว
เฮ้ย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 
เก้าเก้าเก้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเรียบร้อย
ส่วนรอบนี้นะครับ เจ้าดากูนอีของโปรแกรมนะครับ ก็พลาดท่าให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับ โดน spin finish เสียไปอีก1แต้มนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามขึ้นนำ 3-1 นะครับผม
จะ2แต้มหรือ3แต้มนี่แหละ
เอา extreme ไปเลยหนู
3 2 1 go shoot.
โอ้ยเขาหนีอ่ะ น่าลุ้นนะครับ
รอบนี้นะครับก็เบสก็ตีกันอย่างแบบเมามันมากนะครับ สุดท้ายไม่มีใครออกนะครับ โปรแกรม ชนะด้วย1คะแนนนะครับ ได้คะแนนจาก spin finish นั่นเองครับ ทำให้คะแนนตอนนี้นะครับน้องโปรแกรมไล่เป็น2-3 นะครับ
ไปเรื่อยๆ รอของน้องและเพชรแดงนะ น้องก้าวดีกว่า เฮ้ยขอแต้มเดียวเฮ้ยชนะเด็กครั้งแรก ในรอบเดือนเลยเนี่ย เฮ้ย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 
โอ้ยโดนเด็กตบอีกแล้ว
ก้าวมันอยู่นี่ไง
สำหรับรอบนี้นะครับเจ้าวิสาดลอสของโปรแกรมนะครับก็เก็บ spin finish 1แต้มให้กับน้องโปรแกรมนะครับทำให้สกอร์ตอนนี้นะครับมาเท่ากันที่3-3 คะแนนนะครับเหลืออีกแค่1คะแนนนะครับฝั่งไหนได้ไปฝั่งนั้นจะเป็นผู้ชนะนะครับเรามาดูกันว่าน้องโปรแกรมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ
ขยับไปดี
น้องไม่ใช่แค่ตื่นเต้น
พี่กันลุ้น เหมือนกันเนี่ย
3 2 1 go shoot.
ใครกัน สูสีลูกสูสีไม่เป็นไร
โอ้โหเรียบร้อยเลย
เห็นอนาคตว่ะ
เรียบร้อยเลย
ร้อยไปโดน
เรียบร้อยเลย นี่จะ ชนะอาถรรพ์เด็กนี่ไม่ได้เคยจะได้เลยนะ
เฮ้ยอ้าว ยังไงครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยนะครับโปรแกรมได้ spin finish จากเจ้าดากูนอีนะครับหมุนชนะไปนะครับ ชนะไปที่สกอร์4-3 นะครับเข้ารอบต่อไปเลย
3 2
แรงมากนะต่างคนต่างแรง โอ้ สูสีว่ะ โอ้แกมได้ไปหนึ่งแต้ม
ยอดไปเลยครับเจ้า Phoenix Wing ของโปรแกรมก็ทำให้โปรแกรมชนะ Spin Finish นะครับ
หมาป่ากับวิสานลอส โอเค สองแต้มไป
สำหรับรอบนี้นะครับ เจ้าสารรอดของโปรแกรมก็ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังนะครับ ก็เก็บ Spin Finish ได้อีก 1 แต้มตอนนี้นำไป 2แต้มแล้วคร
ใจเย็นเบาๆหน่อยดิจะพังหมดข้าวของจับดีๆก่อนั
บ
แน่นเปล่าจับรู้ยัง ไม่เป็นไร เขาเหมือนกันทั้งนั้นแหละ ตาม
รอบนี้นะครับน้องโปรแกรมชูดพลาดนะครับทำให้ตัวกระเด็นออกนอก
ตามหน่อย
Extreme Finish เสียไป3แต้ม
ตีกลับไปที่3-2ครับตอนนี้
ป้าบอกเบาๆไงเบาๆ ไม่ใช่
ปรับรอบนี้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ใช้ Silver Wolf นะครับ เพื่อเก็บ1คะแนนให้ได้นะครับเขาก็จะชนะ
โอ้โห เบิร์ดไปแล้ว
แต่โปรแกรมนะครับ เลือกใช้ Phoenix Wing เพื่อหวังว่าจะเอาชนะให้เด็ดขาดไปนะครับ
ชนะเรา โปรแกรมชนะ
แล้วก็
เราเลยครับ
ตีคู่ต่อสู้ Burst Finish ไปเลยครับ ได้
เต็มแรงในชุดเต็มแรง
2 แต้มชนะไปเลยครับ
อยู่ บนหน่อยลูก
รอบนี้นะครับ เจ้า Phoenix Wing ของโปรแกรมก็ไล่ตีคู่ต่อสู้นะครับ แต่ตียังไงก็ตีไม่ออกนะครับ สุดท้ายหมดแรงนะครับ เสีย1คะแนนไปเลย
3 2 1 go shoot.
สำหรับรอบนี้นะครับ
เอ้า
เจ้าวิสาบอสของน้องโปรแกรมนะครับ
คนเฉย
ก็โดน over finish นะครับ ช่วงแรกเหมือนจะหลบได้นะครับ อยู่ดีๆกระแทกลง over finish เฉยเลยครับ เสีย 2 แต้ม สถานการณ์คับขันมากนะครับ ถ้าเสียอีกแต้มเดียวเราจะแพ้เลยนะครับ ดูสิครับว่าน้องโปรแกรมจะกลับมาได้หรือไม่นะครับ
ไม่ต้องแรงมากแกม
และแล้วนะครับ เจ้าดากุนอีก็เก็บแต้มให้น้องโปรแกรมได้ 2 แต้มนะครับจากการทำ
เต็มแรงเลย
burst finish ต่อศัตรูนะครับ ทำให้ตอนนี้ไล่มาแล้วนะครับ 3-2 คะแนนนั่นเอง
นี่
และแล้วนะครับเจ้า
เรียบร้อย
Phoenix Wing นะครับ ก็ไม่ทำให้น้องโปรแกรมผิดหวังนะครับ
4 แต้มแกมชนะ สุดยอดลูกเก่งมาก
ตีศัตรูเข้าช่อง over finish ได้
ขอบคุณครับ ก่อน
2 คะแนนชนะไปเลยครับ
แต่รอบนี้ผมน่าจะแย่แล้วล่ะ
ตั้งใจแกมไม่ต้องไปมองเขาหรอก
สำหรับรอบนี้นะครับ Phoenix Wing ของน้องโปรแกรมนะครับ ก็ตีคู่ต่อสู้นะครับ จนหมดแรงโปรแกรมได้ spin finish นะครับได้ 1 คะแนนมาแล้ว
เบาๆอยู่ข้างบน เบาๆกินลายข้างบน
Go
สำหรับรอบนี้นะครับ น้องโปรแกรมก็เสีย
2 เท่า
2 คะแนนนะครับ จากการโดน burst finish นั่นเองครับ
ไม่แน่นไม่แน่น จับดีๆก่อน
3 2 1 go shoot.
โอ้ย เจ็บว่ะลูกดำอ่ะโดนแน่หรือเปล่า หมดแล้วหมดแล้ว
สำหรับรอบนี้นะครับ เจ้าดากูนอีก็ไม่ทำให้โปรแกรมผิดหวังนะครับคว้า 1 คะแนนมาให้โปรแกรมได้นะครับ
ยุด้วยกองเชียร์ยุ นั่นไงว่าแล้วเชียร์
เอาแล้วใส่กันยับเลยเต็มแรง
3 2 1 go shoot.
สำหรับรอบนี้นะครับ เจ้า Phoenix Wing ของโปรแกรมก็ทำ Extreme Finish สำเร็จนะครับ ชนะไปโดย
นะเต็มแรง
5-2 คะแนนนะครับ
3 2 1 go shoot.
ไม่โดนวะ ไม่ตีไม่ตุยไม่โดน ไม่เป็นไรหรอกลูกใจเย็น
อะไรก็เกิดขึ้นได้
มันคือลูกกลม
ดีดออกสามอะไรไหม
ลูกกลมๆแต่ไม่มีลมอยู่ข้างใน
มีเรื่องเหล็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราซีเรียสทำไมหนึ่งแต้ม
โอ้โห รอบนี้นะครับฟินิกวิงใส่จะเหนื่อยนะครับ ตีไม่โดนนะครับทำให้เสีย spin finish เสียไป1แต้มเลยครับ
บนบนหน่อย เต็มแรงเลย
3 2 1 go shoot
เหมือนมวยจ้องหน้าพูดนะ
มวยเชิงมวยเชิง
เอา ยึดกลางได้เรียบร้อยไหม
เงียบสิคนเหลือน้อยแล้ว
โอเค
ครับรอบนี้เจ้าวิสาทลอดก็เก็บ1แต้มให้น้องโปรแกรมสำเร็จนะครับ spin finish ไป
ใจเย็นลูกใจเย็น กลาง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  สูงสูงหน่อย หลบหลบหลบ เฮ้ย
เขานิ่งมากเลยไปมุ่งมา
โอเค โหสูสีมาก
สำหรับรอบนี้นะครับ เจ้าดาโกนอีก็เก็บ spin finish ไปสำเร็จนะครับ1แต้ม
ไปให้จบ
จริงให้จบเลย เต็มแรง
Go shoot
โดนไหมโดนไหม ไม่ออกว่ะ มันตีไม่ออกไม่เป็นไรไม่แน่แกม
ฟินิกวิงของโปรแกรมนะครับ ก็ตีนะครับ ตีศัตรูจนหมดแรง ชนะ spin finish ไปเลยครับตอนนี้
แวะคุยกันก่อนแวะคุยก่อน
เราจะ
นี่วางเลยวางเลยไง
สมานฉันท์มาก
อยากรู้แล้วอ่ะ
ปล่อยให้มันเป็นโชคชะตา ปล่อยให้มันเป็นโชคชะตาพาไป ได้
หนึ่งแต้มแน่นอนจะเป็นของใครแค่นั้นเองหนึ่งแต้มเนี้ย เชี่ย
จองอีกแล้ว
โอ้โหสูสีมากเลยนะครับเจ้าวิสารอทั้งสองฝั่งนะครับ
อ้าว
แต่โปรแกรมก็เก็บ 1แต้มไปได้สำเร็จนะครับทำให้ชนะไป
เอ นี่ลูกทูบิดดีๆ
4-1 คะแนน
3 2 1
โอ้ย โหตีกันโหดว่ะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
รอบนี้นะครับฟินิกวิงของโปรแกรมก็ตีเจ้าไนท์แมวของน้องหลุนไม่ออกนะครับทำให้แพ้สปินไป
ถือว่าประสบความสำเร็จละ โอ้เหมือนกันเด้
1-0 กลับคู่แข่งของน้องโปรแกรมคนนี้นะครับน้องหลุนนะครับเป็น
ให้สีเหมือนเป็นสีเฉยๆลูก
แชมป์เก่านั่นเองนะครับตอนนี้เราอยู่ในรอบ 4 คนสุดท้ายนะครับใครชนะเข้าไปชิงครับ
จะได้ดูง่าย
ไม่งั้นเดี๋ยวจำไม่ได้
ส่วนใครแพ้ก็ชิงที่ 3 นะครับ
เฮ้ยเอ้ย
แกมบิดกัน
ใกล้เคียงกันอีกแล้ว
ชิบหาย สูสีมากอะ ใจเย็นลูกไม่เป็นไรลูกไม่แน่
เนื่องจากนะครับวิสลอสทั้งสองคนนะครับเป็นวิสลอสที่ใช้และเช็ดและบิดตัวเดียวนะครับทำให้มันออกมาสูสีมากนะครับอยู่ที่ใครจะล้มก่อนแค่นั้นเองนะครับแต่โปรแกรมล้มก่อนก็เสียไป
นิดหน่อยลูกไม่เป็นไร อย่าไปซีเรียสมันคือ2 แต้มเอง ใจเย็นๆ
อีก1แต้มนะครับตอนนี้ตามหลัง 2-0 แล้วครับ
เหมือนกันอีก
3 2 1 go shoot
แกม คาง2-1 2-1 เอา
โอ้โหรอดไปครับสำหรับเจ้าดากูนบิดอีนะครับเจอของน้องหลุดก็เป็นดากูนเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่บิดอีนะครับดากูนบิดอีชนะไปครับ
2-1 2-1 เอาแล้วเต็มข้อนะแกมต้องให้แรงนะลูกเต็มข้อเลยนะ
โอ้โห
อุ้ย เอ้ยเอ้ย ไม่เป็นไรลูก
ออกมารูปแบบเดิมเลยนะครับเจ้าฟินิกวิงของโปรแกรมไล่ตีเจ้าไนท์เมลนะครับแต่ตีอย่างเงี้ยก็ตีไม่ออกนะครับทำให้เสียอีก1 แต้มนะครับตอนนี้ตามหลังนะครับ 3-1 แต้มครับ
3-1 ไม่เป็นไร ไม่เอาดากูนมา เปลี่ยนเลยเหรอ แรงๆ
ไกลๆเข้ามา
ไม่เป็นไร
ไม่เท่า
อาจจะไอติมแดดเหมือนผมก็ได้
โอ้โห แกมได้อยู่ต่อแกมได้อยู่ทั้งได้
เจ้าวิสานลอสรอบนี้นะครับแก้ตัวสำเร็จนะครับกลับมาชนะ spin finish น้องหลุนได้นะครับตอนนี้ตามมาแล้วครับ3-2 คะแนนครับ โอ้น่าเสียดายมากครับเจ้าดากูลอีของน้องโปรแกรมพลาดโดน เจ้าดากูลของน้องหลุนนะครับตี Extreme Finish ทำให้โปรแกรมแพ้ไปนะครับในชิงที่3ครับ
ไม่ล่ะ
เจ้า Phoenix Wing ของน้องโปรแกรมนะครับก็ทำได้ตามเป้าหมายครับตีศัตรู over finish ไปนะครับได้2คะแนนนะครับในรอบ
ใจเย็นๆใจเย็น
ชิงที่ 3
ให้เขาดูก่อนให้ดูก่อนให้ดูก่อน
กดให้แน่น
เย็นไม่ต้องรีบ
พี่เขารอได้
โอ้ยโอ้ย
โอ้
ยังไม่ต้องรีบจับไม่ต้องรีบจับแกมอย่าไปจับอย่าไปจับนะ
ยังไม่จบลูก
ให้หยุดก่อนนะลูก
ยังไม่รู้ของใครจะหยุดก่อน
โอเค
แล้วเจ้าวิสารลอดก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับประคองตัวจากการโดนตีจนเก็บ 1แต้มให้น้องโปรแกรมสำเร็จนะครับเหลืออีกแต้มเดียวจะที่ 3 แล้ว
อ่ะ <coughs> แต้มสุดท้าย เดี๋ยวพี่ เขามีสองเดี๋ยวพี่ก็ไม่ใช่หนูชิงที่3
Three, 2, 1 go shoot
เบาๆ แอร์ไหมครับ เหมือนจะแอร์ไหมครับจะแอร์หรือ burst ก่อน
โอ้พลาดไปนะครับสำหรับเจ้าดากูนอีนะครับโดนเขาตีนะครับ burst finish ไปเลยนะครับทำให้เขาตามมา3-2ครับ
กลางๆเบาๆ
1 go shoot
ให้เขานั่งได้หนีไว้ หนีไว้ หนีไว้
โอ้ย
หลังจากที่เราต้องการแค่1 แต้มนะครับเราก็จับวิสาจร้อนมาเล่นในไม้นี้นะครับทำให้เราจะเก็บ
<coughs> โอ้ย ช็อตสุดท้าย
spin finish ชนะไปเลยครับได้ที่3เป็นไงบ้างครับเด็กๆชอบไหมครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวจะมีการแข่งรายการหน้านะครับป๊าป๊าจะมาลงอัปเดตให้ เด็กๆได้ดูนะครับว่าน้องโปรแกรมจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ